โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยครับผม วันนี้พบกับน้อง Eak Non Len กันอีกเช่นเคยนะครับนะวันนี้ก็จะมา แนะนำครับผมสำหรับช่องผมก็ ไม่เอาวีก็กาชานี่ครับผมกับตู้ใหม่ครับผม นะครับวังวนของคำสาปเบริโอดัสนรกนั่นเองนะครับผมนะนอกจากมันก็มีเบริโอดัสได้แหละครับผมที่เคยผ่านนรกมาแล้วนะฮะก็อัตราเนี่ย นะจะอยู่ที่ประมาณ 0.2525% นะครับผม นะก็ตัวละครที่ผมอยากจะได้เพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นของ เท่าที่ดูเนี่ยถามว่ามีไหมก็ BDNA นะครับ BDNA ที่อยากได้นะครับผม นะ ตอนนี้เนี่ยก็มีประมาณ 2,185 เพชรผมจากเมื่อก่อน1,000 กว่าเพชรเองนะครับผม โอเคไม่รอช้าเราจะมาสุ่มกันจัดไป10ตัวฟรีแรก ต้องมาละ ไม่อยากเปิดเพชรไงเดี๋ยวโจกลัว collab มันจะมาต่อใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวกลัว collab มันจะมาต่อท่านผู้ชมฮะ มันต้องมารอบแรกก็แหละ ใช่เปล่า ไม่มีหมูตอนสีเหลืองฟ้ามืดครึมๆดาบธรรมดาแล้วก็เตรียมตัวตบมาจัดไปล้มโอเค โอเค จบไปแล้วผมจีโอฟรีแรกๆแม่งไม่มีอะไรให้เลยอะ ตอนนั้นจำได้อะบรรณรกอะผมได้ติดตัวฟรีคือครั้งแรกคือได้นะ แต่เมลดัตน่าจะยากกว่าเดิม นะครับอ่ะต่อมา30เพชรนะครับเอาละ เอาละครับก็ จะชิบหายบะไลขนาดไหนก็เราจะมาดูกันนะผม อักษรสีเหลืองมีหมูซัดด้วยครับผมไม่มีอะไรดาวธรรมดาครับผม ตบมาโดนไหมโดนป่ะไม่ได้ครับผมแต่ว่าสามารถกันได้อยู่ครับผมยกไป เพชร จัดมา ยิง ตัวอักษรสี โอ้โหจบเลยจบเลย จบเลยเห็นสีฟ้าคือปาดเหงื่อแป๊บหนึ่งฮะท่านผู้ชมฮะ เฮ้ยโอเคผม มา60ตัว เพชรสิวะตัว60เพชรดิมีหมู ท้องฟ้ามืดดาบหัก มันต้องมาแหละเพื่อน ต้านไม่ได้ แล้วไงต่อเพื่อน จัดมาดิ จัดมา ดีทองหน่อย ปัดไปจัดไป ไม่ได้ bye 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 โอ้โห มันช่างง่ายเซนดี้กระไร ไม่ใช่ได้ตัวง่ายนะ เพชรออกไปง่ายง่าย ไม่มีหมู ไม่มีอะไรเลยดาบหัก จัดมาดิปาบปาบเอ้ยแตก ไม่เป็นที่เป็นทางครับผู้ชมครับ ไม่ออกสัก SR ตัวเลยเหรอฮะไม่ออกสักตัวเลยเหรอเพื่อน ไอเด็กบับเบิ้ลมันคืออะไรกันเนี่ยตบแม่งเลย <laughs> ต้องให้พูด เนี่ยต้องให้พูดอ่ะต้องให้ด่าต้องให้ด่า เนี่ยต้องให้ด่า ไม่ด่ามันไม่ออกอ่ะฮะ ต้องให้ด่าก่อนใช่ปะ จัดไปดิ สีอะไรทองเลยลุง
今度こそケリをつける。
สีลุงอาจัดไป เนี่ย ก็ต้องให้ด่ากันต้องให้ด่าก่อนถึงจะรู้ใช่ปะ เนี่ยตัวที่สาม อ่ะหนึ่ง ไอโซอ่ะโอเค อ่ะสอง อ่ะเป็น อ่ะเคน อ่ะมาตัวที่สามว่าไง ว่าไง
次はもっと効率的にいこう。
ว่าไงไปเถอะว่าไงเดี๋ยวว่าไง เดี๋ยวว่าไง เนี่ยว่าไงต้องให้ด่าใช่ไหม เนี่ยต้องให้ด่าต้องให้ด่าต้องให้ด่าผู้ชมครับต้องให้ด่า ไม่ได้ตัวเหล็กก็ถือว่าตัวใหม่อะถือว่าโอเคอะนะเดี๋ยวต้องให้ด่าเนี่ยสีแดง มีกระพริบไหมไม่มันก็ไม่มีอะนะมันก็ไม่มีอะไรเลยอะ ลงไป ลงไปเพื่อนนะ เดี๋ยวเอาไอ้กูเนี่ยฮะ มีปัญหาตลอด นะ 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 แดกเงินชาวบ้านเขาเป็นไงสุดยอดเปล่า ไม้ แล้วไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม้ศักดิ์สิทธิ์ ลม เนี่ยพอด่าครั้งแรกมันก็ใจร้ายแล้วเห็นไหมมันก็ใจร้ายแล้วเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยเพื่อน ไอ้แย้อะไรของมึงเนี่ยแย้ เดเวอร์คือเป็นไดโนเสาร์ใช่ไหม ใครแย้ นี่แหละอลอสเวย์ก็จัดมาดี ก็เคาน์เตอร์ไปดีครับ ต้องมาแล้ว นะต้องมาแล้ว ต้องควงแล้วมันต้องควงพริ้วควงพริ้วปัดปัด ต้องสองตัวตีเน่นซุปเปอร์นามก็ได้ หรือนี้ก็ได้ ดัตโลก็ได้จัดมาดิก็ ตัวจัดไปเจ้าบ้างสู้ เคาน์เตอร์ บาหัวไปดิครับ จัดมาดิบับเบิ้ลมันคือเรือ เอาไปก็ยุด อ่ะสองไป อ่ะสามไปชี้เวียน อ่ะสี่ป่ะ ไป โอ้โหสี่ชัด แล้วห้า ว่ายังไงมันต้องดันเปล่า
今回の実験も成功のようだね。
โอ้โห เจ๊เมอร์ เจ๊เมอร์แต่เรามีแล้วเจ๊เมอร์อะ โอเค มา อีกสองตูมก็จะนะก็จะการตี SR และแดงเถือกไม้ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แปลงร่างไปล่ะ ตบมาดิก็เคาน์เตอร์อีกแล้วครับผม มี2เตอร์ double เตอร์จัดไป กิ่งไม้พิโรธมาแล้ว ยิงมา แม่ ชอบจริง ชอบจริงชอบจัง จัดไปที่สีเหลืองแล้วไงอ่ะ เหลืองแล้วไงอ่ะโตเปล่าโตเปล่าไม่โตแล้วไงต่อ ลุงไหมลุง กูต้องลุงครับผู้ชมครับ5อีกแล้วเหรอ มา1 2 3โอ้โหฮิวโก้2 4อ่ะ ต้องมาป่ะเราอ่ะต้องมาเปล่า
抹殺完了。任務ならどんな
โอ้โห โมโน นวดไรเด่นตายแล้วตายแล้ว นวดไรเด่นก็มา โอเคได้ตัวใหม่ก็โอเคอยู่นะเพื่อนได้ GP ก็เพิ่มเติมหน่อยอ่ะเพื่อนแล้วนะแล้วก็การันตีแล้วตอนนี้มาแล้วก็มาเลยครับผมก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับสีแดงมีฮอกแล้วไอ้ต่อฟองฟ้าโอ้โหจัดไปแปลงร่างจึ๊บจึ๊บหน่อยดิ ออกมาก็เคาน์เตอร์ไปดิครับ เคาน์เตอร์ไปดิครับ จัดมาดิ เอา300พอได้ปะ เอาพอได้เพื่อนพอได้ปะ จัดมาดิจัดมาดิครับ ก็จัดมาดิ จัดมาดิครับเต็มใส่หน้ากระบาลแหลก ขอสัก2ตัวได้ปะ2ตัวนะเอ้ย2ตัวเด็กดีเด็กดีไอ้แก1 2โอ้โห double เลย3โอเค4 5ป่ะ ไม่ใช่โอเค ตัวต่อไปครับผมจัดมาดัดต้องมาแล้วดัดจัดมาดิ
今回の実験も成功のようだ。
อะไรอะเจ๊ เจ๊จ๋าต้องมาเลยจ้าเกรงใจเกรงใจ จะเป็นเจ๊ festival ก็ได้นะไม่ต้องเจ๊เงี้ย อ่ะเอาทีต้องมาแล้วท่านผู้ชมครับต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วล่ะ ต้องมาแล้วล่ะ ต้องมาแล้วต้องมาแล้วท่านผู้ชมครับ ต้องมาแล้ว ว่าไง300เพชร300เพชร เอาแบบเบิ่มแบบได้ของอีก9 1 1 2 3โอ้โห ทาโรซ่าแบบ festival ก็โอเคนะเพื่อนนะโอ้โหแตกแตกบอลแตกแตกจะแจก300แบบประหยัดได้โอ้โหสบายสบาย300นอนหน่อท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่าไม่ถึง300 270 1 2 3มันเนอะนักเยอะนะเพื่อนเนอะ เฮ้อโอเค นะครับแล้วก็ จัดไปดิ อุ้ม เต็มคาราเบล
諦めてここから出ていくんだ。
โอเค มาโอเคมาดูกันนะว่าเป็นไงบ้าง โอ้โหเต็มคาราเบลกูเลยครับ แม่ อ่ะมาเราไป อันนี้กัน10ใช่ป่ะ อันนี้10อันนี้2อันนี้1โอเค30 4 2 5 1โอเค อ่ะก็ไปดีครับ ไปเร็วๆนะ โอ้โห ปัญหาคือไม่ใช่ได้สุ่มได้อะมันต้องหาหนังสือหาอะไรต่างๆด้วย โอ้โห ตายห่ากูแล้วครับผู้ชมครับ มาจอยกันจอยกัน เปลี่ยนยังไงวะจำไม่ได้แล้ว เข้าไปใช่ไหม30 มา อ่ะ ไม่ต้องห่วงมีเยอะอยู่แล้วกลัวอะไรกันแล้วล่ะพวกเรา มันเยอะมากๆหนังสือเยอะโคตรๆบ๊ายบายจอยใจย้อยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น เอาแสงเอาสองสองสอง โอเค แล้วก็1ใช่ไหม แล้ว5นี่คือ1ใช่ปะ1ใช่ปะ เต็มคาราเบลครับผมอ่ะเรามาดูกันนะครับผมคำพูดของนัทเป็นยังไงนะฮะ ไม่รู้อีกอันหนึ่งมันจะเติมเต็มยังไงก็ไม่รู้ อะไรกันวะเนี่ย มาดูกันนะว่าจะพูดยังไงบ้าง โอเค เชีย
諦めてここから出ていくんだ。
ดัดนรก ฝึกในนรกมาหลายปี
諦めてここから出ていくんだ。
แม่งเต็มคาราเบลจริงๆโอเคอันเดียวใช่ไหม6อันเดียวโอเคสบายสบายฮะ อ่ะ ยูคิง มาเต็มคาราเบลครับ ว่าเต็มคาราเบล เต็มคาราเบล มา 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 บอกเลยเต็มคาราเบล เอาแค่นี้พอกันนะ เชื่อ ตุ้ม ตอนเวลา 3,000 ปีที่ผ่านมาข้าเผชิญทุกสิ่งโดยมีเจ้าเป็นเป้าหมาย ข้าต้องกลับไป อยู่ที่ข้าเจ้าให้ได้ รอยคดีนะอลิซาเบธ
諦めてここから出ていくんだ。
โอเค บอกเลยว่าเต็มคาราเบล โดย แบบเลยว่า
諦めてここから出ていくんだ。
บอกเลยว่า เต็มคาราเบลผม ดูชุดกับผมชุดเป็นไงบ้างโอ้โหนะครับก็จะมีชุดเก่านะแล้วก็ชุดที่เพิ่มอัพเอครับผมก็เป็นชุดของสูตรฮีโร่ครับนะแล้วก็เป็นชุดโคตรเท่ไม่รู้ใช้ไม่รู้ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมไม่รู้จริงๆแล้วก็มีนี่พังกี้รันเดอร์ครับผมอย่างเท่นะแล้วก็มีบทกวีครับผมขับบทกวี แล้วก็ต้องเห็นเงามืด แล้วก็ อะ อะไรวะเนี่ย <laughs> สรุปเฉลยคุณเฮ้ยชอบว่ะน่ารักดี โอเค ตุ้ม แล้วก็ดาบ อะไรวะดาบมืดเหรอ ไม่ดูดาบเหรอ อ๋อดาบดำกระบองดำกระบองดำ <laughs> อันนี้เป็นเอาพินมาตบเหรอ แล้วก็ สายบนสยองขวัญสองของขวัญ อะไรอะ กระบองราชาเหรอ โอเคตรงผมก็ตามนี้ครับผม เนี่ยก็มีตามนี้แบบเท่ๆหน่อยตรงเกียนหมวก แล้วก็เฮ้ยดีเท่ดีเท่อยู่ แล้วก็โอ้โหหมวกโคตรใหญ่ชิบหาย ไม่มีอาวุธเทพนะครับผมก็ มาดู skill ของผมก็คือ สร้าง damage 500%ของพลังตีศัตรูหนึ่งรายบ้าครั้งครับผมก็คือสร้าง damage เพิ่มเติม 1%ต่อพลังชีวิตศัตรูของ 1%ทุกชนิดทุกฮิตเหรอ ก็แต่จะก่อ2เท่าด้วยโอ้โหอย่างโหดแล้วก็ สร้าง damage 200%ของพลังตีศัตรูทั้งหมดฟาดฟันก็คือสร้าง damage เพิ่มเติมเท่ากับครึ่งหนึ่งของอัตราเจาะเกราะของตนเอง คือเน้นเจาะเกราะใช่ปะเราก็ได้จัดไปดิ ก็ได้ จัดไปเอานี้มาใส่แทนเลย นะเน้นจอเกาะใช่ปะเราแล้วก็บุกพลังครับผม ไม่มีปัญหา บุกแม่งอย่างนี้เลยครับ ของมันเยอะอะ
諦めてここから出ていくんだ。
ของมันเยอะของแบบมันเต็มคาราเบล โอเคมาดูเอกลักษณ์ครับผมโอ้โห พอเอคานอแล้วเนี่ยคำสาปแห่งนรกนะครับผมเมื่อเริ่มต่อสู้มอบวังวนแห่งนรกแก่ตนเองสามอันและหลังจากใช้ skill หรือสมิพวกพ้องที่รับ damage จากการใช้ skill ของศัตรูใน turn ศัตรูจะถอนวังวนแห่งนรกหนึ่งอันและเมื่อถอนครบทั้งหมดจะมอบพลังเวทที่แท้จริงของตนเองโดยพลังเวทที่แท้จริงจะ ถอนหลังจากตนเองใช้ skill และมอบวงนรก3อันแก่ตนเองอีกครั้งนอกจากนี้เมื่อจบ turn ศัตรูจะมอบเอฟเฟกต์ลดเกรดธรรมตาย1จุดแก่ศัตรูที่ไม่ใช้ skill ในศัตรูเป็นเวลา2 turn และเพิ่ม damage ตนเองสร้าง 40% แก่ศัตรูที่ตั้งท่าหรือจะเอฟเฟกต์ debuff วงนรกก็คือ damage ที่รับอัศวินของพ้องเทพตาสูรลบ 20% เหรอ damage รับ อ๋อแล้วก็ปัจจุบันจริงก็คือถอยเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดที่ต่อตนเองความสามารถตนมี 50% ก็หมายความว่าอันเนี้ยเน้น defense ซะมากกว่า เน้น defense ครับอันนี้เน้น defense เต็มคาราเบลครับผมบอกเลยว่าเต็มคาราเบล แดกเอลไปซะ
諦めてここから出ていくんだ。
แดกเอลซะเอลิดัสแดกเอลให้เต็มที่ โอเค มาดูครับผมมาดูในเรื่องกันครับว่ายังไงในเรื่อง ดิดันจะโจมตีข้าเอื้อมละอาแล้วนะ สิ่งแปลกปลอมที่มาจากโลกอื่นสัตว์หายาก และความรู้สึกของลูกชายของข้า เธอไม่จริงก็หลีกทางไปสิ พวกเราไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ราชาเทพศูนย์ เอาล่ะหัวหน้าก็พูดสักหน่อยสิ ท่านพ่อ ในอดีต ข้าเป็นหุ่นเชิดที่ทำตามคำสั่งของท่าน ข้าสังหารเผ่านางฟ้าตามคำสั่งของท่านโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกแล้วอลิซาเบธช่วยข้าหลุดพ้นจากอาณาจักรของท่าน ช่างโง่เขา โอ้นางหนูเผ่านางฟ้าตนเดียวเจ้ากลับอ่อนแอได้เพียงนี้ น่าสมเพชจริงๆต่อให้กล่าวหาว่าข้าอ่อนแอข้าก็ไม่สนใจหรอกนะ เพราะความทรงจำที่มีต่อร่วมกับอลิซาเบธอะและทุกคน มีความสุขกว่าอดีตที่โยงใยกับการคอมเมนข้าเพราะถูกท่านครอบงำ เพราะงั้นแล้วข้าจะผ่านด่านท่านเพื่อกลับไปยังบริทาเนียให้ได้ ก็จัดมาดิครับก็รอแล้วผมจัดมาดิ ถือว่ามันเน้นเกี่ยวกับว่า คือมันต้องเน้นเผ่าเทพอสูรนะถ้าจะเล่นตัวนี้อ่ะต้องแบบเทพอสูรทั้งทีม มันถึงจะแบบ ให้เห็นเป็นเด่นชัดได้นะครับอ้าวจัดมา แล้วก็ จัดมาดิอ่ะ จะแรงขนาดไหน
けようぜ。
แรงมาก <laughs> แรงมาก อันนี้แค่60เองนะ
あんたにもう勝ち目はねえ。
นี่ก็แล้ว60เองนะใช่65เองโอ้โหเกินครึ่งแสนอะ พูดอย่างไม่อายนะ เราแพ้แล้วเหรอเนี่ย เราสู้มา 5,977 ครั้งแพ้ 5,977 ครั้ง ถึงจะเตรียมใจมาแล้วแต่มันก็ไม่ง่ายเลย ขนาดมีร่างกายเป็นบตะจะต้องทานไปหมด วันนี้เขาต้องพักสักหน่อยแล้วกัน <laughs> ได้สิลงพักก็ช่วยกันคิดไปด้วยว่าจะเอายังไงต่อ เพราะข้าไม่อาจยอมแพ้ทั้งอย่างนี้ได้หรอกนะ ใช่แล้วล่ะเรายอมแพ้อยู่ที่นี่ไม่ได้ จะต้องกลับไปหาอลิซาเบธให้ได้ แม้จะต้องสละทุกสิ่งที่มีข้าช่วยเจ้าให้ได้ แม้ต้องแลกกับการที่ข้าอาจจะไม่ได้อยู่เคียงข้างเจ้าอีกอลิซาเบธ พระเจ้าคือทุกอย่างของข้า พระเจ้าคือทุกอย่างของข้ายังไงล่ะ เข้าใจไหม พระเจ้าคือทุกอย่างของข้าอลิซาเบธ โอเค บอกเลยว่าต้องเน้นเผ่าเทพศูนย์ครับมันถึงโอเคอยู่ นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะมาดู ท่ากันนะผมว่าเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ความเชื่อมโยงของกันดัตเนี่ยเพราะว่ามีอลิซาเบธแน่นอน อ่ะ มาเร็วสับเลยฮะดูเร็วสับไปเลยนะ
ケリをつけようぜ。
โอ้โหแรงโคตรๆนะเพื่อนแต่มาเร็วหนึ่งไงก็จะแรงอยู่ มา
消え失せやがれ。
จะแค่ท่าอย่างเท่อะชอบ แล้วก็ทำไม่ตายอันติ
トリリオンダーク。
โอ้โหถ้าคนธรรมดาหลบได้ก็เยี่ยแล้วเพื่อน <laughs> หลบไปได้หรอกอย่างเงี้ยหลบไม่ได้หรอก มันหลบไม่ได้หรอกเพื่อน หลบได้ก็แม่งก็เทพแล้ว แต่เป็นคนน่าจะหลบได้นะ <laughs> โอเคนะครับผมก็ตามนี้ไปนะฮะ เราดูกันนะผม นะ ปะพเทพสูงผมเพศชายอายุมากกว่า 5,000 ปีครับผมมันเกิด 25 นะครับเดือน 7สูง 152 เซนติเมตรน้ำหนัก 50 กิโลเมตรบีแล้วก็คนที่พากย์ก็คือยูกิคาจินั่นเองครับผมก็พากย์มาหลายตัวนั่นเองนะฮะอันหมดเป็นไง นะครับลูกเขาเรียกว่าลูกเทนนิสใช่ไหม <laughs> โอเค นะครับแล้วก็ซีวีมาดูกัน
俺は魔人王の座なんかに興味はねえ。ただくだらねえ争いをやめさせてえだけだ。今の俺ならもう心配ねえ。自力で必ず戻ってみせる。こいつらの存在が、こいつらの思いが、俺に力をくれた。
โอเคดูเวอร์ชันอัศวินครับเป็นยังไงบ้างถ้าตกลง โอ้ ปฏิเสธ no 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 เจ้า โอ้หัวจะปวดสะกด กำหมัดแล้วนะตกใจ อย่างนี้ตกใจที่เหรอโอเคภาษามาดูกันว่าภาษาเป็นไงบ้างครับผม ที่เสียใจครับผมก็คือบานเนี่ยเคยจะฆ่าบริดัสเนี่ยเพื่อช่วยชีวิตเอเลนแต่ถูกแตรแห่งเคนูเนี่ยหลอกลวงนั่นเองครับผม มุ่งสู่นรกครับผมก็คือบานกับเดรัสเนี่ยก็คือ ตามหาเดรัสก็คือบานเนี่ยก็คือมุ่งสู่นรกนะครับผมเพื่อตามหาบริดัสนั่นเองครับผมเพื่อดื่มสุราก็คือบันกับดัตเนี่ยก็คือ แน่นอนครับผมนักเลงสุรามาเมื่อไหร่กูใส่เมื่อนั้นนะฮะ พวกพ้องในเดี๋ยวผมก็คือดัตนรกเนี่ยก็คือเคยเป็นพวกพ้องกับโดรนั่นเองครับผมแล้วก็ลุกคืบ ครับผมก็คือ ดัตนรกเนี่ยก็คือเหนือกว่าโดรเนี่ยนะครับในเขาวงกตเทศกาลปลองขยายแห่งไบเซลนั่นเองนะครับผม ก็ตามนี้ครับผมนะถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นกับพวกเผ่าอสูรได้ดีเลยล่ะนะครับผมนะแต่ตอนนี้ครับผมเมื่อก่อนมีอยู่ 2,000 ใช่ปะ ตอนนี้ 1,900 ไม่เจ็บเท่าไหร่ไม่เจ็บเท่าไหร่นะผม โอเคครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมสำหรับ part นี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย